โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ อัปเดตอีเวนต์จี้ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์เห็ดพิษนะครับ อ่ะ skill นะครับ เรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ มายังตำแหน่งของฉันนะครับ แล้วก็ skill นะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะไม่แสดงผลนะครับ บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามครับ ไปยัง landmark นะครับ ที่แพงที่สุดของฉันนะครับ วิธีการตามหานะครับ ก็ต้องสะสมนี่ครับ ปลาเห็ดพิษ A นะครับสามชิ้นนะครับ แล้วก็ตะกร้าเก็บเห็ดพิษ A นะครับสองชิ้นนะ แลกเป็นนี่ครับ ยาเห็ดพิษ S นะครับ สะสมยาเห็ดพิษ S นะครับสี่ชิ้นนะครับอ่ะแลกเป็นยี่เห็ดพิษนะครับ อ่ามีอีเวนต์แลกเปลี่ยนด้วยนะครับอ่ะทุกๆอ่ายาเห็ดพิษ S นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ แลกเป็นตั๋วเครื่องรางสุนิตได้นะครับ ตามนี้เลยนะ มี jetpack โล่แม่แกนแม่เหล็กอุปกรณ์ มีราชาโจรสลัดอ่ะโอเค ตามนี้เลย อีเวนต์เล่นก็ทัวริซึมก็รูปบาทแตงโมครับลายก็รูปบาทเพชรนะครับ triple ก็อ่าตัวสุ่มอีเวนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ไม่มานะ จะเปิดกล่องดองก่อน โอเค กล่องดอง เงียบเลยนะ <laughs> โอเคครับ ไม่มาเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะห้าสิบเพชรแรก โอเค รอบที่สองครับ รอบที่สามครับ อือหือรอบที่สี่ โอเคครับ ปลาเห็ดพิษมารนะครับ รอบที่ห้าครับ อ่ะ รอบที่หก รอบที่เจ็ด รอบที่แปด อ่ะ รอบที่เก้าครับ โอเค รอบสุดท้ายครับ สิบรอบนะครับ เปิดให้ดูนะ โอเค ป่ามาครับ <laughs> แต่ A บวกไม่มาเลยนะ อ่ะ เปิดลัคกี้แล้วกัน โอเค ก็ <laughs> ไม่มาเลยนะครับเนี่ย อ่ะ ได้มาสองชิ้นนะครับเนี่ยคือ <laughs> น้อยมากเลย มา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า มารีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ